อันนี้ครับ เอฟซีมาครับ หนึ่งคันครับ โอเคครับ ไอ้นี่ โอเคครับ เลยครับ ไอ้นา <coughs> เอฟซีครับ ไปครับ อันนั้นคืออะไรกันครับ มาครับ
นี่ 40 นี่ 50 โต นี่ 100 โต
จั่น 50 บาทครับ
ซื้อบ่
หวานครับ
อ้าว
จั่นหาก็ได้มาอยู่เลยนี่
โอ้ จักจั่นเฮาเลย
จักจั่นเฮาหรือว่ามาแต่ทางเด้อ
จักจั่นบ้านเฮานี่แหละ
แม่นบ่
20 บาท
แต่ว่ามาประเทศอื่นไม่กิน
ประเทศเฮามาละ
บ่
เออ
เดี๋ยวประเทศนอก
ประเทศไทยเหรอ
บ่ เออ เดี๋ยวประเทศนอกไม่กิน
เอานี่มาป่นเลย
เอามาคือ
มาแต่แก้งนาง
เออ
โอ้ย เอาผักหวานบ่
ไปตามสายบุญจุ๊บ
เออ ข้อยเอาจักจั่นกับผักหวานบ่
นี่ครับ บางขายของครับ
งามเท่า
สดดีครับ โอ้ หวานครับ
เอาอันผักหวานสองห่อ
จ้า จักจั่น
นี่เพิ่นหวาน อยู่อันบน
ถ่ายจูบ่เดี๋ยวนี้นะ
ถ่ายธรรมชาติละ
นี่เคยเว้า อันนั้นก็เธอก็ได้เว้าแล้วเนาะ
ได้เลย
อันนี้เป็นสักบาทเฮ้ย
เชิญครับ ลูกค้าครับ
อันนี้ 40
เออ 40 อันนี้ก็ 40
จ้า 80 บาท
นางว่าครับ
โอเค
ครับ
โอเค โอเค เอาบ่ ผักหวาน
นี่ 80 จ้ะ อันนี้ 80
เครื่องมันหนังนี่เลยทำไมก็ได้เนาะ
โอ้ จักจั่นหอม
เออ บาท
เงียบอยู่เด้
บาทบ่
หน้าเหอ
ครับ
ใช่แล้ว จะไป
ไปเอาจักจั่นได้ถอย
ได้ได้ไหม
ไอ้หวานแค่ไหน ไอ้หวานแซ่บ
แม่ร่วมหาเงินอยู่ บ่
จะมาแต่บ้านใดกันเนี่ย
ไอ้นางไอ้นาง
ฮะ
หุ่น
แกงงาน
ไอ้นางหุ่นแต่หุ่น
ไก่วะ
ไก่ไก่
นี่ไก่ก็เราคือ
27 โลครับ27 โลไกลๆไกลๆ
ไก่กินเขากิน
ไอ้
ไก่เติบไปได้ละ
ไก่ มันมีเธอขึ้น
เอาจะมาจะใส่กัน
มาแต่ซุ่มคอยมาแต่บ้าน
บ้านเพื่อนวังนี้ไป
บ้านนาโบ
อ๋อ
พยายามพี่น้อง
พยายามพี่น้อง
ไปเยี่ยมในดอง
ไอ้ต่างนั้นครับ
80 บาทค่ะ
100 ตัว
แรงนะครับเอฟซีแรงนะครับ
ยังบ่แพ้
บอกแม่
ไอ้ที
ผักหวานก็
นั่นไงจัก
ของ
มี
จันผักหวาน
ครับ
ผักหวาน
เมื่อวานเยอะขลำอยู่แพงโคตร
เฮ็ดก็มีจ้า
เยอะบอก
ว่า
ขลำ
เอาไอ้หาอยู่ครับนั่งเอา
เออลายเอา โอ้ลายเบิ่งนี่นะ
อะไร
ผักหวานซาวบาทผักหวานน่ะซาวบาทละซาว
เอฟซีครับ มาปาก แต่งงานครับ
50 โต ร้อยหนึ่ง100 โตละ80 บาท
เจ้าหวาน
ลองไอ้ครับ
20 บาท50 โต100 โต80 จ้า
ว่านั่งครับ
นี่กินอาหารบ้านเฮา
ไอ้นั่งครับ
มันเพิ่มขึ้น
อายุครับ อ่านอายุครับ แต่งงานครับ เออ
ผักหวานจริงจัง
เตรียมมาแต่ไส
โอ้ยมาจากพี่น้อง
มันจะนั่งได้อย่างถุงอย่างอันนี้
มาจักจันผักหวานซื้อเอานะ
โอ้ได้ทั้งจักจั่นได้ทั้งผักหวาน
เออ
โอ้ถือพุทธถุงสองถุง
ว่า
หิว
แก่งแรง
เมื่อแกงกินแรง
หนึ่งแรง
เสียงห้องจีจัดจีจัดอยู่
เออ
โอ้จักจั่นถุงเท่าไหร่หนอ
ถุงละ40
ดู
ถุงละ40โอ้จักจั่นไปเราจะไปดู
เอาเบิ่งพญานาค
ครับ ไปอยู่กัน นะครับ
เออ
อยู่เลยครับ ซูเปอร์ครับ
เพิ่นน่ะบอก เอาข่าว
ตัวคนละหมดเจอ
หัวใจครับ หัวใจทำงานนะครับ อยู่เลยครับ ปลานิลคนครับ งามบ่
งาม งาม มีเห็นที่เธอแล้วมาเบิ่ง กายมาเบิ่ง
อันห้อง
ห้องจะ
ถ้าติดตามนะ น้องก่อนครับ ก็คลิปแค่นี้ครับ